สวัสดีครับ
คลิปนี้ผมอยู่กับอดีตนายตำรวจใหญ่นะครับกำลังคัดเคลือบพระสมเด็จอยู่นะครับแนะนำตัวหน่อยครับท่าน
ครับผมสวัสดีครับผมรองศาสตราจารย์พันตำรวจเอกดร.ศักดา จิตต์ระเบียบครับพอดีก็มาคัดพระที่จะส่งประกวด
ครับ
ให้กับพระอาจารย์แล้วก็ให้กับท่านผอ.ครับที่สะสมมา
ครับผม
ในเรื่องของความเป็นมาตรฐานในเรื่องของ เป็นพระแท้นะฮะนิยมครับผมครับ
ครับอันนี้อะไรมีอะไรบ้างครับที่คัดไป
อ๋ออันนี้จะมี หลวงพ่อเงินนะฮะเป็นเนื้อดินครับปลูกเนื้อดินนะครับผมและอันนี้เป็นสมเด็จเนื้อทองคำเนื้อเปียกทองคำครับผมนะฮะและอันนี้ก็เป็นร่วงรางปืนสนิมแดงครับผมนางพญาข่าวบ่วงครับผมนี่ฮะนางพญาข่าวบ่วงนะ
ครับผม ครับ ครับผม ครับ
แล้วอันนี้ก็ซุ้มกอครับ
ครับผม
และอีกองค์นึงก็คือหลวงพ่อเงินครับเนี่ยฮะ
ครับเนื้ออะไรครับ
เรียกห้าชายครับโอเคเนี่ยฮะห้าชายนะฮะ
ครับ
ครับผมการที่จะศึกษาอย่างเงี้ยจะ
ท่านครับ
ครับ
เนื้อดินเนี่ยหลวงพ่อเงินเนื้อดินไม่ค่อยมีคนพูดถึง
อ๋อใช่เพราะว่าหนึ่งของมีจำนวนน้อยแล้วก็ของเนี่ยก็เป็นของรักของหวงต่างๆของคนพื้นที่ครับเนื้อดินนะไม่ค่อยออกมาสู่ใน
ครับ
ตลาดพระเครื่องเท่าไหร่ครับผม
ครับผม
ครับแต่ถามว่าของฝีมือของปลอมมีไหมมีครับ
เนื้อดินมีแล้วเหรอ
มีฮะนี่ฮะอันนี้ก็คือห้าชายนะฮะ
อาชายเนื้ออะไรครับ
ความ ใช่ฮะนี่คือพิมพ์เนี่ยฮะเดี๋ยวผมจะดูอันนี้พิมพ์นี้อันนี้ครับผมพิมพ์ที่ตาครับผม
ครับผม
นะฮะ จะเป็นความเป็นธรรมชาติของเนื้อพระนะฮะความมีในมวลในแร่ธาตุในเรื่องของ ความหลากหลายของ เนี่ยฮะ เนื้อหาขององค์พระนะครับผม
ครับผม
ครับแล้วก็นางพญาก็เช่นเดียวกันฮะจะเห็นการตัดขอบนะฮะจะเป็นธรรมชาติเป็นเขาจะตอกตัดนะครับ ฮะแล้วก็ นี่ฮะ ซุ้มกอเนี่ยนะฮะซุ้มกอนะฮะจะเป็นลักษณะก็คือพิมพ์ลึกครับผมแล้วก็จะมีแร่ ดอกมะขามขึ้นมานะครับผมครับ
นี่นะครับ
แล้วก็พระเนื้อ ปลูกที่เนื้อโลหะเนื้อชินนะฮะอันนี้สนิมแดงก็คือ ก็เป็นความเป็นธรรมชาติจะต้องออกมาจากข้างในนะฮะเนื้อพระที่ความเป็นปลูกเป็นร้อยปีหลายหลายร้อยปีจะออกมาจากข้างในเดี๋ยวรวมกันแล้วก็10 องค์จะไปต่อรองขอแถม1 องค์
นี่นะครับ
หนึ่งใบนะฮะ
นี่ก็มาช่วยหลวงพ่อคัดนะครับก่อนเข้าประกวดนะครับ
จะได้ ทุนไปนะฮะ คือ10 คูปองแถม1จะไปต่อรองให้ครับผมโอเคนะครับผมมีอะไรยินดีครับและงานของที่จะจัดขึ้นอีกทีในที่วันที่31นะฮะที่โลตัสปิ่นเกล้านะครับชั้น
ได้ครับ งาน
5ยินดีนะครับแล้วก็ที่นี่ก็ในวันที่28 เมษายนครับอีก2งานอีกงานหนึ่งครับผม
พรรคพวกกันทั้งนั้น
ใช่ทั้งพวกเลยคือคนเราเนี่ยฮะคือจะต้องมีรวมกลุ่มกันแล้วก็ช่วยกันประสานสามัคคีกันในการจัด คืออย่าให้ซ้ำกันอย่าให้มีอะไรกันนะฮะมันจะเป็นสิ่งที่ดีครับผม
ดร.ครับ
ครับ
พระแต่ละกลุ่มแต่ละคนทำไมมองไม่เหมือนกัน
อ๋อ
แท้เหมือนกันแต่ไม่เหมือนกัน
ในเรื่องของความเป็น ได้รับการรับรู้การเรียนรู้การถ่ายทอดตรงนี้สำคัญที่สุดครับ
ครับ
ครับ
เรียนรู้และการถ่ายทอด
ใช่ครับผมว่าแต่ละบุคคลจะได้การถ่ายทอดมาจากที่ไหนอะไรเงี้ยแล้วก็ต้องมีในเรื่องของความเป็นจริงในเรื่องของความเป็นธรรมชาติของจริงๆคือการสะสมพระก็คือศึกษาตามแนววิทยาศาสตร์วิทยาศาสตร์ก็คือธรรมะ ธรรมชาติธรรมชาติก็คือธรรมะคือหลักศาสนาในการสร้างพระคือสร้างสืบทอดเจตนารมณ์ศาสนาให้สืบทอดต่อๆไปแล้วแต่ละพิมพ์แต่ละส่วนมากจะสร้างคือ 8,000 84,000 พระธรรมขันธ์คือ
84,000
4,000 องค์ไม่ใช่มีแค่สี่ใช่ไม่ใช่มีแค่4-5
84,000
พิมพ์ไม่มีแค่4-5แบบไม่ใช่ครับผมไม่ใช่นะค่อยๆเรียนรู้กันนะฮะอย่างนี้เพื่อสืบทอดต่อไปในคนรุ่นหลังๆเพราะว่าพระสมเด็จยังไม่มีใครเกิดทันทั้งนั้นเอาสวัสดีครับครับท่านครับครับท่านสวัสดีครับพระสมเด็จไม่มีใครเกิดทันทั้งนั้น
นี่ ครับ
แต่ทีนี้ศึกษาเรียนรู้ความเป็นธรรมชาติความยุบเขียวย่นความเป็นต่างๆแต่ขอให้เรามีการที่เปิดใจออกมาในการรับรู้ในการเรียนรู้อย่าเป็นเหมือนน้ำล้นถ้วย อย่างผมก็ไม่เก่งเท่าไหร่นะฮะแต่ก็แลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกัน
ครับผม
ครับท่านครับ
ดร.ครับเราจะลดความขัดแย้งระหว่างกลุ่มหรือ
ครับ
ชมรมหรือสถาบันของการพระเราจะลดแย้งได้ไง
แล้วความลดความแย้งก็คือในเรื่องของเราใช้ในเรื่องของการคุยการพูดคุยแล้วทั้งเหตุทั้งผลในความเป็นจริง
ครับ
นะฮะในเรื่องของลดความเป็นอัตตาลดความเป็นตัวตน
ครับ
แล้วต้องยอมรับในข้อเท็จจริงจริงๆ
ครับ
แต่เริ่มเด็กรุ่นใหม่เริ่มมาศึกษาเริ่มเข้าใจเริ่มเรียนรู้แล้วครับ
ครับ
ครับ
ดร.ครับ
ครับ
ก่อนจะจบคลิปนี้เล่าเรื่องประสบการณ์พระเครื่องวันนี้แขวนพระอะไรมาหรือไม่ได้แขวน
อ๋อวันนี้อยู่ในอันนั้นครับผมไม่ได้แฝงในห้อยคอครับเพราะว่าเดี๋ยวคนขอ
ปกติมีปาฏิหาริย์พระเครื่องไหม
อ๋อเคยมีครับเยอะครับทั้งสมเด็จโตทั้งหลวงปู่ทิมทั้งหลวงปู่ทวดครับ
เอาเล่าแต่ละองค์เลยสมเด็จโตมีปาฏิหาริย์ยังไงครับ
สมเด็จโตในเรื่องของความในเรื่องของ อุบัติเหตุนะฮะกับเหมือนหลวงปู่ทวดวันนั้นห้อยทั้งคู่เลยสมเด็จโตกับหลวงปู่ทวด
ครับ ครับ ครับ
ครับผมนะฮะครับผม
อุบัติเหตุ
ครับเกิดอุบัติเหตุที่หินกองครับผมก็ปลอดภัยหมด
ไปขับรถยังไง
ผมขับรถไปแล้วโดน10 ล้อเฉียวแล้วก็ข้างหน้าบี้หมดเลยไม่เป็นอะไรครับ ครับผมครับ
อันนี้ปาฏิหาริย์
ครับผมและในเรื่องของหลับในคือขับรถ BM 325มีเสียงแบบเหมือนมือมาตบที่หน้านิดนึงสะดุ้งตื่นมาเบียดเอียดเข้าไปอยู่จะติดท้ายรถ10 ล้อแล้วครับเคยหลับในครับ
ด็อกเตอร์ครับ
ครับ
ได้ข่าวว่าสมัยทำงานนายซื้อพระปลอมเล่าให้ฟังนิดนึง
ซื้อผ้าอะไรนะฮะ
นายเขาบอกว่านายซื้อพระปลอมเล่าให้ฟังหน่อยครับนี่นะครับประสบการณ์ช่วงหนึ่งของชีวิต
อ๋อ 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 อ๋ออ๋อคือลักษณะอย่างนั้นคือมันอยู่ที่การที่ความเชื่อ
ครับ
ครับผมก็คือ
เล่าให้ฟังหน่อยเล่าให้ฟังยังไง
เรื่องมันก็ผ่าน เรื่องมันก็ผ่านมาพอสมควรแล้วนะครับผม
แต่ตอนพระนายที่ซื้อปลอมตอนนี้แพงหมดเลย
ใช่ครับผมใช่ใช่ใช่ครับผมครับ
ดร.ครับซื้อแพงองค์สุดเท่าไหร่
ครับ ของผมเหรอฮะ
ครับ
ก็หลักหมื่นก็มีหลักพันก็มีหลักร้อยก็มีบางทีหลักร้อยมูลค่าหลักแสนก็มีครับผม
เอาไปขายออกจากแสนมี
ใช่ครับผมครับโดยที่คือหมายความว่าตอนนั้นคือตีงอกเซียนพระสุรการน่ะแนะนำไม่ซื้อผมก็ยังหนุ่มอยู่
ครับ
ก็เลยซื้อไปหลักองค์ไม่กี่ร้อยแต่เล่นหากันองค์ละแสนกว่า200,000อย่างเงี้ยครับเคยเจอครับเคยเจอครับ
ครับผม
ครับ
สะสมยังไง
เพราะสะสมเนี่ยคือคนเราต้องสะสมให้ถูกทางถูกที่ถูกเวลาแล้วก็อย่ารีบร้อนอย่าโลภ และการดูพระอย่าไปดูถึงแบบว่า ฟังในเรื่องของนิทานปรัมปรามาการสืบเราต้องดูจากข้อเท็จจริงจริงๆครับ
เดี๋ยวนี้วิทยาศาสตร์ช่วยได้ขนาดไหนครับ
วิทยาศาสตร์ก็ยังช่วยได้ในเรื่องของมวลสารในเรื่องของวัตถุที่นำมา หล่อหลอมรวมกันสร้างหรือเนื้อผงต่างๆเอามาโขลกเอามาทำสร้างแต่ความเป็นธรรมชาติเนี่ย
ครับ
วิทยาศาสตร์ยังทำไม่ได้แต่ก็เรา ใช้หลักธรรมชาติธรรมชาติก็คือธรรมะในเรื่องมีเหตุมีผล
ครับ
ใช่ฮะเนี่ยอย่างเงี้ยมีขั้นตอนต่างๆทุกอย่างคือเดินดูของในเรื่องความยุบเหี่ยวย่น ตันกัดขอบระยะเวลากี่ร้อยปีร้อยกว่าปีจะต้องดูพระยังไงยังไงก็ดูง่ายๆก็คือดูจากผิวคนเราสิวเนี่ยความเก่าจะต้องสิวออกมาจากข้างในออกมาข้างนอกพระก็เช่นเดียวกันเราต้องดูให้เป็นว่าถ้าบางขุนพรหมเนี่ย โปะแป้งยังไงของปลอมทำยังไงแค่น้ำหมากแค่น้ำปูนแค่โคลนฝังดินอบไมโครเวฟทอดน้ำมันยังไงต้องดูให้ออกครับตรงนี้
ดูให้ออก
อย่างนี้มีอะไรแนะนำได้คุยหลังไมค์ได้ครับผมครับ
ดร.ครับ
ครับ
ตำรวจเป็นตำรวจแท้ๆทำไมยังซื้อโดนหลอกซื้อพระปลอม
อ๋อไม่ใช่โดนครับคือหมายความว่าความเชื่อถือของคนไงฮะคือไม่ใช่ว่าตำรวจเนี่ยจะเก่งทุกคนไปไม่ใช่อยู่ที่การเรียนรู้การรับรู้ตรงนี้ตำรวจก็เหมือนบุคคลทั่วไปชีวิตตำรวจก็เหมือนทั่วๆไปเหมือนคนธรรมดาก็มาจากคนธรรมดาแต่ทีนี้มันอยู่ที่การเรียนรู้การรับรู้
ฟัง ครับ ครับ
ขนาดไหนครับผม
ไม่เป็นก็โดนหลอกโดนเหมือนกันนะครับขอให้เป็นตำรวจนะครับ
ครับผมโอเคครับผมครับ
ก็เจอกันวันที่19
เอาวันที่
31
31เนี่ยฮะ
มีนาคม
31มีนา ที่
โลตัสปิ่นเกล้า
เป็น9ชั้น5นะฮะแล้วก็ที่นี่เจอกันวันที่20
ครับผม
เมษาที่นี่
ที่นี่เหมือนกัน
เหมือนกันนะฮะมีอะไรยินดีเลยนะครับผมกราบขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
เบอร์โทรผม081ครับ
กราบนมัสการพระอาจารย์ครับผม อยู่วัดไหนเนี่ย
0817256014ครับ
โอเคได้
มีอะไรยินดีนะครับ0817256014ในเฟซก็มีและเบอร์ผมเป็นไลน์ด้วยติดต่อได้ทุกเบอร์ที่ผมบอก
เฟซดรชื่อเฟซอะไรครับ
ดร.ศักดาครับ
เข้าไปที่ดร.ศักดานะครับ
ครับ
แสดงความคิดเห็นอยู่ในขอบเขตนะครับตำรวจนะ
ยินดีครับยินดีครับขอบคุณได้ครับยินดีคือเราต้องประชาธิปไตยคุยได้หมดครับโอเคนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี
ขอบคุณมากครับผม